สวัสดีค่ะมากินข้าวหมูแดงกันนะคะนี่ค่ะมีกุนเชียงด้วยนะคะอร่อยอร่อยนะคะมาอร่อยไปด้วยกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนนะคะเสียงมันดังนะคะเสียงมันดังนะคะนี่นะคะมากินกันได้เลยนะคะจานเล็กนะคะวันนี้เราก็ไม่ค่อยอยากเอาจานใหญ่นะคะกลัวกินไม่หมดนะคะก็เลยนี่นะคะก็เลยนี่ข้าวข้าวหมูแดงนะคะข้าวหมูแดงนะคะอร่อยด้วยกันนะคะนี่เลยค่ะอร่อยอร่อยนะคะนี่แหละค่ะอร่อยมากอืมข้าวอร่อยเป็นแตงกวานะคะแตงกวานะคะหมูแดงอืมกินง่ายๆอร่อยอร่อยใช่ไหมคะอร่อยเลยนะคะแบบเนี้ยไม่ต้องบอกก็รู้นะคะอร่อยไปด้วยกันนะคะชามใหญ่ๆนี่นะคะเข้ามากินกันได้เลยค่ะมีน้ำจิ้มนะคะแต่เราไม่เอาซีอิ๊วนะคะมาทิ้งหมูแดงกับหมูกรอบรวมกันภาพแบบนี้นะคะอร่อยนะคะต้องบอกก็รู้เจ้านี้ทำอร่อยมีมีหลายอย่างหมูเขาให้เยอะด้วยนะหมูกรอบอ่ะอืมได้หมูกรอบหมูแดง
เช้าสามเช้า
นี่ค่ะอร่อยนะคะอร่อยอร่อยมากเข้ามากินกันได้เลยจ้าค่ะอร่อยนะคะอืมมีแตงกวาด้วยเนี่ยข้าวเที่ยงบ่ายอืมอืมทำนี่ดูต้นไม้ไปด้วยนะคะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ อร่อยน้อยๆอร่อยมากๆค่ะ ค่ะมากินกันต่อนะคะ กินแบบนี้มันอร่อยดีเนาะมันอร่อยมากๆนะคะเดี๋ยวก็ลดกล้องนะคะ เปิดคอนเสิร์ตมาแล้วค่ะคอนเสิร์ตมาแล้ว คอนเสิร์ตมาอีกแล้ว บ้านนี้เวลาเสาร์ที่จะมีคอนเสิร์ต ทำคลิปจะลำบากหน่อย อืม อร่อยมากๆ นี่ดอกไม้ดิน ทำจากดินนะคะดอกไม้ ทำจากดิน กินข้าวไปด้วย อร่อยไปด้วยกัน อืม ต้นหอม จะกินแล้วเหรอ นี่สงสัยข้าวก็จะดิบ ต้องกินร้อนๆนะ นี่น้ำจิ้มนะ ไม่อร่อยขนาดนี้ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตจะมาแล้ว คอนเสิร์ตหมายถึงว่ามีเสียงเพลงไง ค่ะเสียงเพลงก็กลัวติดนะคะก็เลยขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะไว้เจอกันค่ะ คลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะทุกๆท่านเลยจ้า